สวัสดีค่ะ มาพบกับสไตล์แล้วนะคะที่ Inside YouTube นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง spam อีกเช่นเคยนะคะ อยากจะบอกว่าคำที่ติด spam เยอะๆนะคะ ก็มีคำว่ากำลังใจ สวัสดี ฝากติดตามช่อง ปักตะไคร้ และก็ มาให้กำลังใจกลับไป ฝากช่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นคำที่เป็น spam นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้แล้วก็ไม่อยากติด spam นะคะ ก็พยายามอย่าใช้คำพวกนี้นะคะ มันจะเข้าไปอยู่ในช่อง spam อันนี้คือ Inside YouTube จะมาบอกเรื่องราวแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่อยากจะเรียนทำ YouTube หรือว่าอยากรู้เรื่องการทำ YouTube เบื้องต้น อยากรู้ระบบ เอส อี โอ อะไรนะคะ เราจะมีลิงก์นะคะ สอนในกลุ่ม Zoom นะคะ อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ลองเข้าไปดูได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ปรึกษาส่วนตัวนะคะ ก็ไลน์มาที่ Staronlinestore นะคะ หรือไม่ถ้าใครอยากได้ของฟรีนอกจากในนี้แล้วยังมีเพจใน Facebook นะคะ ชื่อว่าเพจ Inside YouTube นะคะ ลองเข้าไปดูได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ